เอาพูดตรงๆเลยนะ เราเป็นสื่อเนาะทำประชาไทเนาะก็เป็นสื่อเสรีแหละแต่ว่าเรามาทำ Voice เนี่ยในฐานะที่รู้ว่า Voice เป็นเครื่องมือของเพื่อไทย
อืม
เรารักเพื่อไทยก่อนรัก Voice เรารักทักษิณ ในเครื่องหมายคำพูดอะมากแบบมาก่อนอะแล้วก็รู้ว่า
อืม
Voice มันก็เครื่องมือนี้เมื่อมันผ่านไปมันก็จะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย ที่มันยังฟังก์ชันได้อะไรเงี้ยอธิบายแนวคิดของคนที่เห็นประชาชนเป็นหัวใจอันนี้พูดแบบหล่อๆนะพูดแบบเหมือนสโลแกนหาเสียงเนาะ
อืม
คนที่มี DNA แบบนี้คนที่ มีความเป็นไพร่มีความเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่พรรคนี้แหละแล้วไว้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพยายามจะดำรงหรือถ่ายทอดความคิด
อืม
DNA แบบเพื่อไทย DNA แบบทักษิณแบบคนอย่างทักษิณอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็เลย ไม่ได้รู้สึกว่า อันนี้มั้งเราแม้ว่าจะเป็นสื่อ แต่ไม่ได้เข้าไปไว้ในฐานะที่มันเป็นสื่อโอเคมันมีค่าตอบแทนให้แล้วเป็นค่าตอบแทนที่ดีอ่ะไม่ได้เอาเปรียบใครใช่ป่ะแต่ว่าเราบังเอิญว่าเราอาจจะเพราะเรารักเพื่อไทยมากกว่าแล้วมาก่อนไม่ใช่มากกว่า
อืม
แล้วมันก็เลยเมื่อตรงนี้มันผ่านไปก็ยังเพื่อไทยก็ยังอยู่นี่ ใช่ไหมองคาพยพคนเหล่านี้ก็ยังอยู่ยังทำงานเพื่อคนนู้นคนนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เลย ตอบอย่างเงี้ยชัดเจน